สีแดงกันเหมือนเดะเลย
โทนสี
ได้ครับพี่
โอเคจ้า อันนี้คิดบอกว่าพูดถึงวันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่า
ครับ
เราไม่คาดฝันว่าเราจะสามารถจบกับรายการนี้ได้
ใช่ครับไม่เคยคิดที่อยากจะรับรายการแบบจริงจังในชีวิตเลยพี่เพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาไม่ชอบเรื่องเครียดครับ
อ่า
แล้วก็เป็นคนแพ้ได้พี่ชีวิตจริงเป็นคนแพ้ได้ไม่ชอบการแข่งขันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่แม่เขาบอกว่าเราเก็บ
เรา
ข้ามวันนะ
เราคือตัวท็อปตัว
อ๋อ
secret
คือมะตูมเขาก็บอกว่าเป็นเรียลลิตี้พี่มันไม่มีบทอ่ะ
เราก็ continue เอง
มันไม่มีบทเราก็เล่นจริงเลยถ้าเราแบบรู้สึกแบบ
เออ
เครียดจริงแล้วก็บอกทะเลาะจริงแล้วก็บอกโกรธจริง
เออ ก็บอก
เราก็บอกในรายการเลยแล้วก็ค่อยไปขอโทษทีเดียวครับเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาน่ารักมากครับ
แต่แม่เขาบอกว่าเราโกรธข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
โกรธข้ามวันข้ามคืนใช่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 โกรธเรื่องจริงแล้วก็ต้องเคลียร์กันตลอดครับ
เออ
ต้องเคลียร์กันทุกอาทิตย์ก็คือถ้าเกิดเลิกแล้วครับก็จะไม่กลับบ้านรอเคลียร์กับพี่ลูกเกดก่อน
กี่ EP นะ
แต่เราฟาดพี่เกดเลยเหรอ
คือผมต้องเลิกรายการเนี้ยครับตอนกลางคืนก็เหมือนเมื่อคืนตีหนึ่งก็พี่ลิเดียก็โทรมา อะไรเงี้ยหรือผมก็ต้องพิมพ์ไปหานัทนิสาทุกครั้งที่ถ่ายจบครับพี่เพราะว่า เนื่องจากถ่ายแล้วมันจริงจังกันมากไงเราก็แบบด่ากันจริง ด่ากันจริงโกรธกันจริงอะไรเงี้ยพอจบรายการก็ต้องมาขอโทษกันเพราะเราเป็นเด็ก
ด่ากันไปถึงระดับไหนถึงต้องแบบโกรธกัน
ด่ากันจริงเลย
ข้ามวันขนาดนั้น
เพราะแม่เขาบอกว่าแรงอยู่
แรงอยู่พี่ด่ากันจริงอะก็โกรธเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาเล่นเกมเก่งไง
เออเออ
เขาเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากพี่เข้าใจป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่จริงหรือนี่ปลอมมะเนี่ย จริงๆ
เขาใส่มาเต็มเลยเหรอ
ใช่ เขาเล่นเกมเก่งมากแล้วเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ไงเราก็แบบว่าบางทีเราแบบเรา เฮิร์ตจริงอะ
เออ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องเคลียร์กับเขาไง
มันน่าหงายไหมหรือว่าแบบเวลาเจอเขาเล่นเกม
มันไม่น่าหงายพี่แต่มันแบบ พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ ใช่ป่ะเพราะว่าหลังกล้องอะเขาก็นิกกี้
เออ
จูดีมาก
เออ
พอหน้ากล้องเอ้าทรยศเราอีกแล้ว เราก็เลยต้องเคลียร์ว่าตกลงเป็นยังไงพี่ตกลงเป็นยังไงอะใช่อะ
แต่เขาบอกว่าหน้ากล้องเราก็แรงเหมือนกัน
หน้ากล้องเราก็แรงพี่เพราะว่ามะตูมเขาให้สิทธิ์เราเต็มที่พี่ เพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ได้อยากทำนะ
เออ
รายการแบบนี้ถ้าเกิดเขาให้เราทำอะ
ขอเต็ม
เอาเต็มที่นะ
เราก็ขอเป็นตัวเราใช่พี่เพราะว่าชีวิตจริงก็เป็นคนไม่ชอบแข่งอะแต่ว่าเหมือนคนเป็นไบโพล่า
เออ
เวลาเครียดอะเก็บไม่ได้
เออ
เก็บไม่ได้มันก็ต้องแบบ
ปล่อย
ตะโกนใช่มันต้องมีตะโกนมันต้องมีโมโหอะไรเงี้ย
เรียกแพ้เสียงในหัว
เออใช่ใช่มันต้องตะโกนดีนึงใช่มันถ้าพี่ไปดูพี่จะรู้ว่าเยอะเลยอะ
แล้วเขาก็มองว่า
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วบอกมะตูมเป็นครั้งแรกที่รับนะครับยืนยันครับเป็นครั้งแรกที่รับนะครับ
รายการสุดท้ายแล้ว
Social Warrior นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีซีซั่นหน้านะครับบอกมะตูมว่าให้ไปติดต่อคนอื่นก่อนเลย
ถ้าเขาค่าจ้างค่า
ค่าเพิ่มค่าตัวล่ะเฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวพี่มันพี่ผมไม่ได้นอนเลยนะ ผมไม่ได้นอนเลยเพราะว่ารายการเนี้ยพอมันถ่ายจบปุ๊บมันยังไม่จบนะ เพราะว่ามันต้องมีแข่งต่อแล้วก็ลูกทีมอะ warrior เขาก็จะจริงจัง เขาก็จะโทรตามเรามาคุยงานต่ออะไรเงี้ยพี่แล้วเราไม่ได้นอนอะคือชีวิตจริงเรายังไม่ได้มาจุกจิกขนาดนี้เลยอะ ต้องมาโทรตามเราอะไรเงี้ยไม่ได้นอนเลย
เออเพราะหลายคนก็ยังมองว่าแบบเราแบบมีความแบบสนุกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมาเป็นหัวหน้ามันจริงจังอ่ะ
ครับพี่ ครับ
ต้องมาใช้แบบความแบบ
ลูกทีมเขา
เออลูกทีมเราต้องมาดูแล
ครับ
ไว้ใจอ่ะจะต้องยังไง
อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมั่นใจเรายังไง
ครับ คือใช่คือหน้ากล้องอะดูถ้าหน้ากล้องอะดูเป็นคนแบบเฮฮา
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
หน้ากล้องอาจจะดูเป็นคนแบบอะไรแต่ว่าชีวิตจริงจริงๆก็มีมุมซีเรียสอยู่พี่ ใช่ไหมล่ะโอ้โหพี่จะให้ผมเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาผมก็มีมุมซีเรียสแต่เป็นมุมที่คนเขาไม่ค่อยเห็นแต่ก็เดี๋ยวจะได้เห็นในรายการ
เออ
Social Warrior
ไว้ใจ mentor ได้
feedback จากลูกทีมอ่ะ
ก็เดี๋ยว ผม spoil ไม่ได้พี่แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่ไปดูอ่ะเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าลูกเกดเบาผมเยอะ
แสดงว่าเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะมากอะสิในการฟาด
เยอะมากโอ้โหปวดหัวมาก
กลับบ้านไปเหนื่อย
อ๋อเชื่อเชื่อเชื่อ
ปวดหัวมาก
เหมือนแพ้
ยังไม่กลับบ้านด้วยตกทุกครั้งต้องไปเคลียร์อีมะตูมมึงมาคุยกันหน่อย จริงๆเรื่องจริงด่าตะกล้องก็มี
เออ เออ
เอาจริงมีด่าตะกล้องด้วยเพราะว่า อีมะตูมมันแบบเหมือนคนโรคจิตอะเสพติดดราม่าพี่เข้าใจปะเสพติดดราม่าแล้วบางทีถ่ายตั้งแต่7 โมงเช้าเที่ยงคืนมึงยังต้องการดราม่าอีกผมก็ไม่ไหวแล้วปวดหัวมากอยากกลับบ้านแล้วทำไงให้ได้กลับบ้านด่าตะกล้องแม่งเลยกลับบ้านเลยมี
เราก็ต้องงัด
พี่นิกกี้คิดว่าถ้ามัน on air ไปแล้วกระแสชาวเน็ตเขาจะเห็นใจเราไหมหรือว่าเขาจะเป็นยังไง
อาจจะมีทั้งเห็นใจและด่าเรา
ยอมรับ
แต่ส่วนมากคิดว่าเห็นใจหรือด่า
<laughs> ยอมรับ คงด่าเราเยอะก็มีคงด่าเราเยอะครับเพราะเราอาจจะเป็นแบบเด็กที่ดูแบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็รุ่นใหญ่ไงแบบพี่ลูกเกดอะไรเงี้ยคงไม่มีใครกล้าพูดแบบ
อย่าง
ลูกเกดแม่งลูกเกด หรือปาแฟ้มใส่พี่ลูกเกดอะไรเงี้ย
ก็นันนิสาเขาบอกว่า
ใช่พี่ใช่
เรากลัวไหมว่ามันจะไม่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะขอโทษไปแล้วก็ตามแต่ลึกๆเขาอาจจะอุ้ยยังโอเคอยู่ป้าวะอะไรอย่างเงี้ย
เก็บอยู่ยังแบบเฮ้ย
ไม่แน่ ไม่แน่นะเพราะว่าไลน์ไปไม่ตอบ
แล้วเจอหน้ากอดไหม
เจอหน้าเมื่อกี้ล่ะ
เจอหน้ากอดแต่ว่าก็จะแบบมีนิ่งมั่งอะไรมั่ง
อันนี้
แม่ไม่ยิ้มเหรอ
แต่เขาเล่นละครเก่งเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไร
กอดแม่ไม่ยิ้มเลย
ไม่เป็นไรยูโอเค ยูเล่นดีมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเล่นมาเนี่ยใช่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 
เอา
ถามเรื่องรถหน่อยที่เราชี้แจง
ครับพี่ ครับ
มันเกิดอะไร
อ๋อไม่ใช่พี่คือผมมาซื้อรถมาแล้วคนที่เกลียดผมอะคนที่เกลียดผมมาส่วนใหญ่แบบพวก anti fan ผมมีคนเกลียดเยอะไง
อ่า
เขาก็จะไป tag พวกแบบพวกหน่วยนั้น
เออ
หน่วยนี้
สำนักงานต่าง
หน่วยโน้นบางคนคิดว่าเราแบบทำเว็บมั่ง เราแบบทำเทามั่งเป็นดารามันจะซื้อรถได้ไงวะไม่เห็นมีงานเลยอะไรเงี้ย บางคนมันคิดว่าผมไม่มีงานไงพอผมซื้อรถมันก็ไปแท็กอะไรเงี้ยผมก็เลยไปถ่ายเลย
ว่าแบบ
ไปถ่ายให้เขาดูเลยว่าถ้าเกิดเราแบบ ทำเทาจริงๆหรือเราทำเว็บจริงๆอ่ะเนี่ยเราโดนจับแล้ว ถ่ายให้เขาเห็นดิเห็นแท็กจังเลยเราก็เลยไปถ่ายให้ดูเลย
ก็คือจัดเลยตรงนั้น
ใช่ใช่ครับพี่
มันมีเยอะไหมจะฟ้องไหมเอา
คือถ้าฟ้องมันก็คงได้แหละพี่มันคงโกคนด่าผมเยอะมากนะพี่แต่ผมไม่เคยฟ้องเลยพี่
เฮ้ยที่เงินเยอะนะ
เพราะว่าไม่ใช่ฟ้องอะผมไปถามไม่ใช่ไปผมไปถามมาแล้วมันต้องไปจ้างทนายก่อน แล้วเขาจะคิดคดีแล้ว 5,000 5,000 5,000 ผมกลัวผมต้องจ่ายค่าทนายไปเยอะแล้วผมไม่ได้ตังค์จากคนนี่แหละผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร
ปล่อยมัน
ถ้าเกิดเขามีความสุขก็โอเคก็ปล่อยเขาไป
แล้วนิกกี้มีบล็อกบ้างไหมเพราะว่าคนด่าเราเยอะมาก
ผมไม่อ่านพี่
อ่า
ผมไม่อ่านพี่แต่ผมบล็อกผมคงเมื่อยนิ้วอะ
เราไม่อ่านแต่เพื่อนส่งมาให้เราอ่านไง
คนด่าผมอะ เพื่อนส่งให้เราอ่านก็มีแต่ว่าเราก็เข้าไปดูโปรไฟล์เขาพี่
อ่า
แล้วเราก็โอเคเราคงให้อภัยเขาได้อะไรเงี้ย
เพราะเขาคงไม่มี
ไม่บางคนแบบชีวิตมันน่าสงสารจริงเอาบางคนที่มันด่าเราอะ ชีวิตมันน่าสงสารจริงเพราะว่าเอากล้องมึงยังไม่ชัดเลยอะ ถูกป่ะกล้องมือถือมึงยังไม่ชัดเลยอะใช่ป่ะพี่เอาผมไม่ได้บูลลี่อะผมพูดจริงมึงมาด่ากูอะกล้องมือถือมึงสียังเพี้ยนอยู่เลยอะ ก็เลยโอเค
แล้วเราไม่นอยหรอแบบเป็นสนามอารมณ์ให้คนอื่น
เขาใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่น้อยพี่คนอย่างผมถ้าน้อยนี่ต้องออกจากวงการแล้วนะ
ตลอด
คนด่าผมเยอะมากนะด่าบางทีกูไปทำอะไรให้มึงเอาถูกป่ะพี่ผมไปทำอะไรให้มาด่าผม ก็ด่าเขาก็ด่าบ้างไอ้ปากเบี้ยวมั่งไอ้ติดอ่างมั่ง อะไรเงี้ยปล่อยเข้าไป
เอามาเรื่องก้อยหน่อยไปแซวก้อยเขาว่า
อ๋อไม่ใช่คือจริงๆ6ฉากครับจานนะพี่มันเป็นซีรีส์
เออ
ที่มีบท
อ่ะ
แล้วนักแสดงส่วนใหญ่สามารถ improvise ได้อยู่แล้ว
เออเพิ่มได้
เพิ่มได้อยู่แล้วถ้าเกิดใครดู6ฉากครับจานนะครับทุกคนจะเพิ่มหมด
แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
มันไม่มีอยู่ในบทพี่แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้นพี่โหน่งก็ชอบเล่น
อืม อ่า
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย เวลาเขาเจอผมเขาก็จะแซวผมแหละไอ้หวงก้าง
โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งเขาน่ารักเราก็เลยเล่นตามไปใช่พี่แค่นั้นเองครับ
ก็คือเป็น keyword นั้นเลย
ถ้าเกิดใครดูดีๆนะครับประมาณนั้นเลยเห็นเขาเอาภาพจากหกฉากมาใช้บ่อยฮะ ประมาณนั้นนะถามได้พี่ถามได้อย่าเกรงใจถามได้
แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟยเป็นน้องผมเฟยเนี่ยอยู่ GMMTV มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะ
อืม
ผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมไง
หลายคนก็เลยแบบไปจับไงว่าเออแบบเรามีความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยพี่
เออยังอะไรอย่างเงี้ยหรือยังห่วงก้างอยู
คือเป็ นเพื่อน่ที่แบบว่าหวังดีต่อกันครับถ้าเกิดใครแบบรู้จักอะไรเงี้ยผมก็เป็นเพื่อนกับบางคนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ผมมันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะแล้วเราก็แบบว่าสบายใจจริงๆอะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันนะเราก็ support เขาอะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั่นแหละทำงานถ่าย6ฉากแล้วก็มีหมา ในล่าที่แบบสลับกันเลี้ยงกันเดือนละครั้ง แต่เราไปฝากเขาดูแลเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตัวเราเองครับหนึ่งเลยคือเลี้ยงหมาไม่ดีเท่าเขา
เออ
แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบินบ่อยไม่มี บินบ่อย ไม่มีพี่เลี้ยงแต่ว่าบ้านเขาอะมีคุณแม่มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากในล่าอยู่กับเขา
เวลาเจอคนแซว
ครับพี่
มันเป็นยังไงบ้างเวลาเจอคนแซว
เออ
หมายถึง
พี่โหนงแซวไอ้เฟยแซว
ยังแซวอยู่เนี้ยแบบ
อ๋อ แซวกันบ่อยพี่เขาก็รู้ในหกฉากมันอยู่กันมานานพี่มันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใช่ครับ
แล้ว
แล้วครับพี่
เราได้แซวคู่เขาไหม
คู่ใครครับ
กับอีกคู่หนึ่ง
คู่เฟยอะครับหรือคู่ใครอะ
กับอีกคู่หนึ่ง
ก้อยท็อปอะไปแซวเขาไหม
อ๋อไม่ครับอันนั้น ไม่ครับอันนั้นมันเป็นแบบสิทธิของเขาครับเราก็เลิกกันแล้วพี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
อ่า
ไม่ได้ขี้โม้แล้วไม่เคยถามจริงๆเขาก็ไม่เคยมาถามเรื่องส่วนตัวผม
ไม่เพราะว่าบางทีแบบเฟยก็อยู่กับกลุ่มนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยมันแบบต้องมาเจอกันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อกับเฟยแล้วก็คุยแค่นั้นนะพี่เพราะไอ้เฟยมันก็เป็นน้องผมอะผมก็ให้เกียรติเขาอะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเพื่อนฝั่งเขาอะเราก็จะไม่ยุ่งเขาก็จะไม่มายุ่งในเรื่องฝั่งเราอะไร
อ่า เออ แล้วก็ตัวก้อยอ่ะเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยไหมหรือ
ไม่เลยพี่คุยแค่เรื่องน้องหมาเลยอย่างเดียวเลยคุยแค่เรื่องน้องหมากับอย่างที่สองคือก้อยเขาเพิ่งส่งบัตรเครดิตผมมาเพราะว่าไม่รู้ใครไป login บัตรเครดิตในเมลเขา อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วยไปธนาคารแล้วก็ไปเปลี่ยนสักที
อ๋อ
อะไรเงี้ยจริงๆจริงเวลาเราใช้เงินอะไรมันจะเด้งเข้าเมลเขาไง
อ่า
เขาก็แค่
คือผูกไว้
ไม่รู้ใครผูก ไม่รู้ใครผูก
เออ หรือว่าเราผูกไว้ตอนไหนแล้วเราจำไม่ได้หรือเปล่า
ผมโง่พี่ผมผูกไม่เป็นหรอก
เออ
ใช่เขาก็แค่บอกว่าฉันรู้นะว่าเธอใช้ค่าอะไรบ้างไปแบงค์ซะไปเปลี่ยน แค่นั้นเองพี่อย่างอื่นไม่มี
จริงๆเราเห็นข่าวคู่เขากับท็อปไหม
ครับ มันก็เด้งมาตามฟีดบ้างครับพี่
เรามีแบบเป็นห่วงหรือแบบห่วงก้างหรือ
ไม่เลยครับพี่จริงเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่น้องก้อยเขาเป็นคนแบบเก่งเขาเป็นคนแบบฉลาดมากอ่ะผมว่าเขาเก่งมากอยู่แล้วอ่ะผมว่าเขาใช้ชีวิตได้สบาย
เออ
ก็คือแบบตอนนี้คือให้สเปซพื้นที่ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันแค่นั้นพอ
ไม่เคยยุ่งเลย ตั้งแต่เลิกกันเนี่ยคือไม่เคยยุ่งเลยไอ้นี่ตามแบบสัตว์จริงเลยไม่เคยแบบไปถามเลยว่ามีคนคุยไหม
อ่า
หรือไปไหนไปกับใครไม่เคยเลยพี่แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลยครับ
แสดงว่าถ้าเขาจะมีเราก็
โอ้ก็ยินดีสิเขาเป็นคนเก่งอ่ะเขาก็เหมาะสมอ่ะน้องก้อยอ่ะ
อ่า ก็ยังแบบว่าเป็น
ไม่เสียดายหรอ
ครับพี่
ไม่เสียดายหรอ
โอ้โหเลิกกันมาแล้วพี่ 2-3 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมพี่
แต่ความห่วงใยยังมีอยู่
แต่มันก็ยังมีแบบ
มันก็เป็นเพื่อนกันอ่ะ
พันธะคุยกันอยู่ไงเออ
มันก็ support กันพี่ เราก็ support เขาในทุกเรื่องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังเป็นละครเป็นงานเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
จ้า โอเคจ้า
ไม่ได้เก่งหมายถึงว่าแอร์มันเย็น
ได้พี่ไม่เป็นไร
<laughs> มองตรงก่อน
อ๋อได้ถามได้
บอกไม่ได้เก่งแอร์มันเย็นเฉยๆก็ต้องบอกว่าถามเลยไม่ต้องเก่ง
อะไรนะ
มันหนาว
แอร์มันเย็น
ฮะ
ตอนนี้ไม่ปี๊ดปกติจะปี๊ด
อ๋อไม่ปี๊ดพี่เพราะเมื่อวานปี๊ดเป็นในรายการแล้ว
หมดพลังไปแล้ว
สลับสลับ
กันเนาะ
โชคดี
ปกติสามปี๊ด
จริงเหรอ
ข่าววันนี้
จริงผมขี้ปี๊ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็น character
เคยปี๊ดครั้งเดียว น้องไม่ได้เยอะหรอกทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ก็จับได้เลยไง
อ่ะโน้นกล้องดูกล้องดูกล้อง
ฮะใช่ปี๊ดทีเดียวเองครั้งเดียวเอง
ไม่ได้ถ่ายแล้วรูปอ่ะ
2 ปีแล้ว3 ปีแล้วพี่
ขอกล้องงานหน่อยกล้องงานกล้องงาน
ทีเดียวเอง
character
ไปนั่งสมาธิมาแล้ว
เออ
ไปนั่งสมาธิมาแล้ว
ตอบดีตอบดี
ไปนั่งสมาธิมาแล้ว
ได้ยัง เอากล่องงานกล้องงานกล้องงานยังไม่ได้อ่ะ
จ้า
ไม่มอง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 เลย คนจะต้องรัวๆลอยลูก
กี้อ่ะสั่งมาเลย
ได้จ้า
มาไป
อมรินทร์จำได้ ได้จ้าน้อง
โอ้ย
อยู่สำนักข่าวไหนจ้าเนี่ย
ฉันจะฟ้องพี่แจ็ค
โอเคหนึ่งสอง
ลูกสาวพี่แจ็คนะ
ลูกสาวพี่แจ็คกะลีน
เออ
เอาเหรอ
เออ
พี่นิกกี้ฝั่งนี้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เนี่ยแล้วไม่แซวกอย่าบ้างอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยทำไมไม่แซวบ้างอ่ะ กอย่าช่องวันเนี่ยทำไมไม่แซว
อ๋อดีจ้า
นิกกี้กล้องนี้นะ
ครับ
เอาเสร็จแล้ว
อันนิกกี้นะคะ โอเค
เนี่ยเราสองมาตรฐานนะดูดิ
นิกกี้
สองมาตรฐานนะ
มีคนนี้ดีกว่าเอากล้องไหม
เฮ้ยอย่าไปดัง
อยู่เดี๋ยวนี้เอาพี่
จะสงสารใครดีวะ
จ้าเรียบร้อยจ้าขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
ครับพี่
โอเคไหม
ขอบคุณนะจ๊ะ